คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง เพื่อนำเสนอคลิปวิดีโอ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชม เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เนื้อหาชุดตัวเลข เกิดจากหลักการการเก็บสถิติ การคำนวณและ และการคาดคะเนตามความน่าจะเป็นเท่านั้น ใช่อย่างรู้ล่วงหน้าไม่ ทางช่องไม่สนับสนุน ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ช่องหวยเด่น หนึ่งร้อยหนึ่ง สวัสดีครับ คลิปนี้มาดูแนวทางหวยรัฐบาลไทยกันครับ แนวทางหวยรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แอดให้ฟันเด่นที่ สี่ ครับ ชุดเจาะครับจัดไป ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ สามเก้า สี่เก้า แอดชอบส่วนตัวที่ สี่สิบเก้า ครับงวดนี้ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ ท่านใดที่เห็นชุดตัวเลขแล้วชอบค่อยตามครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะครับแอดฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องด้วยนะครับ พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมในคลิปถัดไปครับ ช่องหวยเด็ด หนึ่งร้อยหนึ่ง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ